ใน ระหว่างนี้นี่เอง
Sementara itu,
ที่รายได้ของบรูโน่ได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าบรู
penghasilan Embro telah
โน่ได้ซื้อ
Ia sudah berhasil membeli
บ้าน และซื้อวัวเป็นที่เรียบร้อยตามที่เขาได้หวังไว้
baru yang lebih besar.
วิถีชีวิตของบรูโน่เปลี่ยน
Gaya
ไป
sudah mulai berubah. Ia sering menghabiskan waktu
ในตอนนี้บรูโน่ได้ใช้เวลาหลัง เลิกงานในร้านขายเหล้าและได้ใช้
sepulang kerja di bar,
เงินจากการทำงานหามน้ำที่เขาได้
menikmati hasil jerih payahnya ember. Namun,
สิ่งที่บรูโน่ไม่ตระหนักก็คือ
tanpa disadari, badan Embro kini
ร่างกายของเขาเริ่มที่จะงุ้มงอ
jadi
นั่นเกิดจาก
karena begitu beratnya ia harus mengangkat ember besar setiap hari.
สาเหตุที่เขาหาบถัง น้ำอย่างหนักทุกวัน ทุกวัน
Raut mukanya
หน้าตาของเขาดูเหี่ยวย่นและร่างกายของเขาอ่อนล้าลง
terlihat kelelahan.
อีกไม่ช้าบรูโน่จะเริ่ม
Semakin hari,
หามน้ำได้ในปริมาณที่น้อยลงและน้อยลง
semakin sedikit air yang dapat dibawanya karena tenaganya berkurang.
เนื่องมาจากร่างกายที่อ่อนล้าและสิ้นแรง
Bulan
เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้างท่อส่งน้ำอย่างหนักไม่นานปีแรกก็ผ่านพ้นไปก้าวเข้าสู่ปี
Dan akhirnya Pipo berhasil menyelesaikan saluran pipanya.
ที่สอง ท้ายที่สุด ปาโปนก็ได้
Tanpa perlu bersusah payah mengangkat ember,
สร้างท่อส่งน้ำได้สำเร็จเสร็จสิ้นเขาไม่ต้องหาบน้ำเพื่อ
Pipo akan
ขนน้ำจากแหล่งน้ำมาสู่ที่
lebih banyak uang
หมู่บ้านอีกต่อ
berkat air yang terus mengalir memenuhi tong air di depan.
ไป ในตอนนี้ปาโปนได้เงินมาก ขึ้นกว่าครั้งไหนๆและ ด้วยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านท่อส่งน้ำมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง
Air terus mengalir, saat ia tiba
เขามีรายได้ที่มากขึ้น
makan ataupun saat pergi berlibur.
ปาโปนมีความ
Pipo pun puas dan bangga.
สุขและภาคภูมิใจกับความคิดการยืนหยัด
Tekad dan kerja keras,
และการทำงานหนักของเขาเป็นอย่าง
kini penghasilannya pun mengalir tidak henti
ยิ่ง ในตอน นี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่
seiring aliran air di saluran pipa.
ขาดสาย และรายได้ของเขายังคงหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องตราบเท่าที่น้ำยังคงไหลผ่านท่อส่งน้ำของเขา เรื่องราวของบรูโน่และ
Setelah melihat cerita Embro dan Pipo,
ปาโปนสามารถที่ จะเทียบเคียงได้กับเรื่องราว
kita sadari bahwa cerita mereka
ในชีวิตประจำวันของพวกเรา
menggambarkan kehidupan kita.
งานหาบน้ำที่พวกเขาทำ
Pekerjaan yang dilakukan mereka
ก็เป็นเช่นเดียว กับ งานประจำที่คนส่วนใหญ่
melambangkan apa yang dilakukan orang
ทำเพื่อให้ได้เงินมา
dalam mendapatkan penghasilan.
บรูโน่ได้รับเงินจากการใช้แรงหาบน้ำ
Embro mendapatkan penghasilannya dengan cara menggunakan ember. Ia harus pulang pergi
บรูโน่หามน้ำไปกลับ
mengisi embernya dari mata air ke desa
เพื่อที่จะนำน้ำจาก แหล่งน้ำไปสู่หมู่บ้านเพื่อที่จะแลกกับเงิน
untuk ditukarkan dengan uang.
และเพื่อเพิ่มรายได้บ
Untuk meningkatkan penghasilan,
รูโน่จะต้องเพิ่มการหาบน้ำไปกลับให้มาก
yang dilakukan Embro
เที่ยวยิ่งขึ้น
adalah dengan cara lebih rajin pergi
หรือไม่ก็ต้องใช้ขนาดของถังให้ใบ
air
ใหญ่ขึ้น
dan juga memperbesar ukuran embernya.
Dalam kehidupan yang nyata,
มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจริง
sangatlah normal kalau
เพื่อการเพิ่มรายได้ของเราเราต้องทำงานหนักขึ้น
meningkatkan,
เช่นการทำงานล่วงเวลา
kita harus bekerja
หรือการหางานที่สองมาทำ
misalnya dengan bekerja lembur atau mungkin mendapatkan pekerjaan tambahan. Kita juga dapat memperbesar ember kita,
เราใช้วิธีเพิ่มขนาดของ ถังของเราโดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้น
yaitu dengan menerima posisi pekerjaan yang lebih tinggi.
ซึ่ง บ่อยครั้ง ที่เราจะต้องใช้เวลามากขึ้นในงานที่ทำ เราส่วนใหญ่
Sebagian besar dari kita menukarkan waktu kita
ใช้เวลาเพื่อแลก เงินเช่นเดียวกับที่บรูโน่ทำ
untuk mendapatkan uang. Seperti juga ember,
เราต่างก็รู้ดีว่า
kita pun memiliki waktu yang
ทุกคน ต่างก็มีเวลา 24 ชั่วโมงในแต่ละวันเท่าเทียม
dibutuhkan menjadi uang.
กัน และมันเป็นไปไม่ได้เลยครับใน
Kita tahu,
การที่เราจะนำเวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงต่อวันเพื่อที่จะนำเวลาเหล่านั้นมาทำงานแลกเงินเพียงอย่างเดียว
setiap orang hanya memiliki 24 jam per hari. Kalau seluruh waktu kita untuk bekerja. Dan yang lebih sulit lagi,
ช่วงที่ยากลำบาก ที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินได้อีกต่อไป
itu jika waktu kita
อาจจะเป็นเพราะอายุที่มากขึ้นหรือสุขภาพหรือเหตุผลอื่นๆ
ataupun alasan lainnya sehingga
และเมื่อเป็นเช่นนั้น รายได้ของเราก็จะหยุดลง
sama sekali. Tetapi coba perhatikan apa yang dilakukan Pipo.
ทีนี้เราลองมา ทบทวนในสิ่งที่ปาโปนทำ ด้วยความชาญฉลาดปาโปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีเพื่อมาแลกกับเงินจำนวนจำกัดปาโปนได้ใช้เวลาบางส่วนของเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำ
Secara hanya
ปาโปนรู้ว่า
tetapi akan semua
ด้วยท่อส่งน้ำนี่แหละ
dimilikinya
ที่ทำให้รายได้ของเขาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อเข้ามา
karena ia tahu bahwa pipa ini akan
รายได้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ
penghasilan
ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเวลาที่เขาทำงานในแต่ละวัน
harus membarterkan seluruh waktunya. Dia tahu bahwa suatu hari nanti,
ปาโปนรู้ว่า สักวันหนึ่ง ปัจจัยจากเรื่องของอายุหรือสุขภาพจะทำให้เขาไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่
mungkin karena alasan usia atau kesehatan, dia akan tidak dapat lagi membarterkan waktunya dengan uang.
เขามีเพื่อที่จะแลกกับเงินได้อีกต่อ ไป
Sedangkan bila ia mampu
ปาโปนรู้ ว่าถ้าเขาสามารถทำให้แนวความคิด เรื่องท่อส่งน้ำนี้บังเกิดผลขึ้นมาได้
saluran pipa,
เขาก็เพียง
ia perlu bekerja keras sekali saja
แค่ต้องลงมือ ทำงานหนักเพียงครั้งเดียว
membangun saluran pipa.
หลังจากที่เขา
Setelah saluran pipa selesai,
สร้างท่อส่งน้ำเสร็จ ปาโปนก็
maka penghasilan akan terus mengalir bagi Pipo.
สามารถที่จะเฝ้าดูการไหลของน้ำ และทำให้มันไหลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของเขายังเข้ามาเรื่อยๆ
Kita
ปาโปนได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่าการมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาเวลาไปแลกเงินเสมอไป
bahwa untuk mendapatkan penghasilan
มันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆด้วย
ada cara
แล้วคุณล่ะครับ
Bagaimana dengan Anda? Apakah
คุณยังคงคิดเช่นเดียวกับบรูโน่ที่ต้องใช้เวลาเพื่อแลกกับเงินอยู่หรือไม่
yang Anda mendapatkan penghasilan? Atau Anda ingin mengikuti jejak Pipo
หรือคุณ ต้องการเป็นเหมือนกับปาโปน ผู้ที่ สร้างและคงไว้ซึ่งท่อส่งน้ำ
dengan mulai membangun untuk mendapatkan
ที่จะนำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
kesinambungan?